สวัสดีค่ะ ดิฉันจีดีพรรษาพาลีนาอีสานเหนือนะคะเมื่อนี้พรรษาก็มาติดตามลูกค้านะคะเพิ่นมีปัญหาทางสุขภาพนะคะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ แม่ชื่อหยังเนาะค่ะ
แม่มนฤดีฝอยทอง
จ้า
บ้านหนองผำเรือ
อยู่บ้านหนองพะเมียจ้ะอำเภอ
จ้า ตำบลหนองบัวสิมอำเภอคำตะกาจังหวัดสกลนครเฮานี่ล่ะ
โอ้จ้าแม่ ค่ะ แม่ป่วยเป็นโรคหยังมานะคะ
แม่เป็นมะเร็งปากมดลูก
โอ้มะเร็งปากมดลูกจ้ะ
เป็นมาได้เป็นปีแล้ว
พ่อแม่
แต่ปีใหม่พุ่นละ
โอ้จ้ะ
ถึงขวบก็แล้ว
กินยาโรงพยาบาลประจำแม่นบ่แม่
กินยาโรงพยาบาลบ่มียาเด้
บ่
เขาบ่ให้ยากินได้อยู่โรงพยาบาล
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ
เพิ่นก็บ่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ไป3 เดือนเฮาก็ไปตรวจเทื่อนึงหลังจากที่เฮา อันคีโมแล้วหั้นนะโอ้อันฉายแสงแล้วหั้นนะ
ค่ะค่ะแม่
แม่ฉายแสง30แสง
จ้ะ
แม่เที่ยวไปสกล
แล้วแม่มากินตรงนี้
แม่ก็มากินตัวนี้ได้เดือนกว่าแล้ว
โดนแล้วบ่จ๊ะ ได้เดือนกว่าค่ะ แล้วแม่มีอาการแนวใดคะ
แม่ก็มีอาการดีขึ้นนี่แหละมันก็
อาการ โอ้ดีขึ้น
ดีขึ้นหลายอยู่ กินที่แรกมันก็ได้4-5มื้อนี่ล่ะมันก็มาขับออก
โอ้มันขับออก
เศษ เศษอันขยะขยะเฮาหั่นละสีเขียว
ขับออกเป็นแนวใดคะแม่เป็นแนวใดนะ
สีเขียวสีดำเป็นเส้นเป็นเส้นออกมา
โอ้เป็นเส้นออกมา โอ้เส้นยาวบ่จ๊ะแม่
ยาวได้หลังเทื่อกับพี่แหละ
โอ
สายเฮาห้ลังเทื่อก็สำนี้
มันสิไหลออกมานำท่อ
มันสิไหลออกมาท่อสายเฮาเลยมันไหลอ้อกมา
โอ จ้ะ แล้วมันไหลออกมาแล้วก็มีอาการดีขึ้นบ่แม่โอ้สุดยอดอีหลีนะคะเนาะ
มันก็มีอาการดีขึ้นแล้วมันก็ ไหลออกแล้วเฮาก็กินน้ำหลายๆแล้วเหี่ยวเฮาก็ใส
อ๋อจ้ะแม่จ้ะ
ใสขึ้น ยามเฮากินยามใดมันสิขับออกยามนั้น
อืมยังกินบ่ทันได้หมดพอสุดเลย
ยังอยู่บ่ทันได้เบิดพอสุดโอ้สิได้กินอีกหลาย
โอ้แล้วหมอแล้วไปหาหมอเทื่อบ่คะหมอเขาถามบ่จ๊ะ
ไปหาหมอแล้วหลังจากเฮากินยาเนาะเฮาก็ไปหาหมอเทื่อนึงแล้ว
อ๋อ
คุณหมอเพิ่นก็ถามว่าหันว่าไปเว้ากันเพิ่นฟัง เพิ่นก็ว่าโอ้คุณยายบ่ตายแล้วเนาะบาดนี้เพิ่นว่าทีแรกเพิ่นก็ว่าโอ้ยคุณยายบ่ได้เข้าคีโมตามบุญตามกรรมเนาะเพิ่นว่า
โอ้ จ้ะแม่จ้ะ
แม่ก็เลยตามบุญตามกรรมตัวคุณหมอเอ้ยว่าซั่นว่า
จ้ะอ๋อ
ไปบาดนี้เพิ่นละโอ้เพิ่นว่ากินข้าวแซ่บบ่เพิ่นว่าน้ำหนักคือขึ้นแท้เพิ่นว่าก็กินข้าวแซ่บหั้นแหละว่าเว้าให้เพิ่นฟัง
อืม กินยาแล้วดีขึ้นเนาะ
กินยาแล้วดีขึ้น ดีขึ้นหลายอยู่
ของเราสุดยอดอีหลีเนาะค่ะเนาะ
ไปหาหมอเพิ่นก็ว่าก่อนคุณยายอั่นเบิดละเด้อเพิ่นว่า
จ้ะอ๋อหมอก็บอกเนาะ
คุณยายเพิ่นว่า โอ้ยแฮ่งดีละคุณหมอเอ้ยเบิดก็ได้ซั่นดอกยายว่า
จ้ะ
เพิ่นก็
จ้ะแม่อะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะสุดยอดอีหลีเนาะสุขภาพเฮา
อ้าว จ้าจ้าจ้า จ้าสุดยอดอีหลีเด้อผู้ใดเป็นคืออั่น
พอลีน่าเน็ตเวิร์กนะคะเนาะเพิ่นกินตัวนี้นะคะเนาะจ้ะ
ยายก็กินเด้อนี่เด้อให้ดีให้เซานำกันยายหันดีหลายเด้ยายเซาแล้วละหมอว่าเซาแล้ว
แนะนำจ้ะสาธุให้ดีให้เศร้าเด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลานไปโดนๆเนาะแม่เนาะ ค่ะ สุดยอดอีหลีเนาะใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีอีหลีเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่มนเนาะกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะจ้าจ้า
แล้วก็ได้ถอดนี่เนาะจ้ะแม่
จ้า
จ้ะ